มา สวัสดีค่ะ วันนี้เด็กๆ จะทำน้ำปั่น ใส่นม อ้าว ใส่ไปแล้วนี่ <laughs> นมโรงเรียนสอง ต่อไปน้ำอะไรคะ น้ำโอวัลติน โอเค นมผึ้งมาใส่ ดูแล้วน่าจะไม่หวาน โอเค
ทำไมมันสีอ่อนมากเลยแม่ มันสีอ่อนมาก
น้ำตาลอีก
มันสีอ่อน มันสีอ่อน ไปเอา หนูไปเอา โอ้ย
ขอใส่
ใส่ได้ลูก มันมันอย่างเดียว ใส่น้ำผึ้ง ใส่น้ำตาลอีกเนาะ เอามาใส่อีก โอวัลติน
ฟองมันเริ่มละลาย
ตามด้วยน้ำตาลค่ะ เพราะว่ามันเป็นนมจืด อ่ะ โอวัลตินมา
บุย ทำไมใส่เยอะจังเนี่ย
เอาน้ำใส่กระติกน้ำร้อนอีกหน่อยนะ น้ำไม่มี น้องเอาไปทิ้งขยะลูก พี่โม
แม่
โอ้ ล้นเลยลูก ชิมก่อน
ไม่ได้ใส่น้ำตาล มา ขอชิมบ้าง
จ้า หวานมากเลยเหรอ
พอดี
ใส่อีกไหม
ใส่อีกอันนี้
อ่ะ หยิบช้อนออก โอเค ล้นเลยค่ะ โอ้ อ่ะ
ไม่ มันล้นแล้ว
ไม่ต้องปั่นเลย
คน มันก็เหมือนเดิมอ่ะ มันก็เหมือนเดิมเนี่ย
โอเค อ่ะ แก้วมา <laughs> อ่ะ ไหวไหม โอ้โห มา แก้วมา อึบ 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 ล้างแล้วนะ
ล้างแล้ว
โอ้โห ใส่แก้วนักเรียนใหม่ อึ๊บ
นี่
อันนี้ไปทิ้งขยะนะ มดจะเจาะ ใส่แก้ว
มันไม่ใช่
คนละหนึ่งแก้วใหญ่
มันไม่ใช่โอวัลตินละ
เป๊ะเลย อ่ะ
มันเป็นโกเก้
อย่าอีก
Thank you. Alright.
โอ้โห เต็มแก้วเลย อ้าว อร่อย อร่อยค่ะ โอเค แซ่บหลาย
เสียบ ไปแล้วเด้อ
ไหนโชว์ดิ โชว์แก้วหน่อย โอ้ หลอดอยู่ในห้องแม่นะ อ๋อ มีอยู่ โอเค โอเค โอ้ เต็มแก้วเลย